พอลล่า เทเลอร์ กับอายุจริงของเธอ รู้แล้วมีอึ้ง ปิดฉากรัก 12 ปี สิ้นสุดการเป็นสามีภรรยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระหว่างดาราสาวคนสวย พอลล่า เทเลอร์ และเอ็ดเวิร์ด บัตเทอรี่ แต่ทั้งคู่ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกๆเหมือนเดิม โดยวันนี้ 17 มกราคม สาวพอลล่าเป็นคนประกาศชัดเจนผ่านสตอรี่ IG ส่วนตัวของเธอ สำหรับสาวพอลล่า เทเลอร์ เป็นดาราสาวคนหนึ่งที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่นเป็นจำนวนมาก ที่นอกจากสาวๆจะตกหลุมรักและยกให้เป็นไอดอลแล้ว หนุ่มๆก็ต่างชื่นชอบยกให้เป็นสเปคเลยทีเดียว ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าเธอจะผ่านไปกี่ปีก็ยังสวยเป๊ะทั้งรูปร่างหน้าตา และหน้าเด็กไม่เปลี่ยนทั้งที่อายุ 39 ปีแล้ว และวันที่ 20 มกราคมที่จะถึงนี้ เธอก็จะอายุ 40 แล้ว บอกเลยค่ะว่าเธอเป็นสาวผู้หน้าเด็กโกงอายุจริงๆ ซึ่งวันนี้เราก็ได้นำภาพสาวพอลล่ามาให้รับชมกันด้วย ไปชมกันเลยค่ะ